โอเคก็สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาเล่นสาย support อีกเช่นเคยนะ
คุยกันได้นะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เราจะรอดไหมเห็นตอนต้นเกมคือฆาตกรใส่ อะไรดำๆมาอาจจะเป็นเกิดไกลกันโมลี่แดงเหลืองหรือเขียวก็ได้มาดูกันว่า ตอนนี้เราจะรอดหรือไม่ครับ อืม โหลดนานๆนะ คิดว่าไง
โดนนะแบบนี้
คิดว่าไง
อย่านะ
อะ
อย่าทำแบบนี้เลย
อะ
ไม่เอาไม่เอา ขอด่านดีๆเถอะขอร้องล่ะ ขอด่านนี้มันแบบไม่โหดร้ายจนเกินไป ในการโดนโมลินะ นั่น
อะ อะอะไรนะ ยังยัง
<laughs> โคตรกลัว เกมดัง
วันนี้ตอนบ่ายๆก็เล่นอยู่ เล่นกับตี้โก้เฮ้ยพูดอะสองครั้งอะมาสองตาติดเลย
อะไรโมลี่เหรอหรืออะไร
ฮะอัดอุบาเบคแฮมนี่แหละมาสองตาติดเลย
ไม่รู้ใช้แบบนี้กลัวเนี่ย
วันวันจะพูดเป็นพูดเต็มๆมันนะ
นั่น ไม่เอา
อะมาสองตาติด ว่าจะไม่พูดอยู่แล้วนะ
ไม่เอาทำไมพูดแบบนี้
เอออันนี้ใครอะคะคนนี้คือใคร
ไม่เอา
ดำตาดำคือพี่อ้ำเอง
คือผม คือผม คือผม
นี่นี่นี่เอ็มเจเอ็มเจดูนี่ดูนี่ดูนี่
หา
อ่าปั๊บปั๊บปั๊บ
หาโทเทมก่อนเฮ้ยขอแต้มหน่อยขอแต้มหน่อยขอบคุณครับไปละ
ชะงัก ชะงัก ชะงัก
เฮ้ยเฮียดินลินลินลินบ้านสองชั้น
ตุยเมื่อกี้เปล่าอย่าบอกว่า
บ้านสองชั้น บ้านสองชั้น
ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้หรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแล้วมามากลางทุ่งแล้วเจอสองคนเจอสองคนไปแล้วเว้ย
เฮ้ยพี่ตกใจพี่อ้ำมากเลยอ่ะพี่อ้ำแบบ
ถูก
ไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้องอ้าววิ่งปั่นวิ่งปั่นอย่างนี้เลยเออจากพี่ไปมานะบอกก่อน
เอาหน่อยหนูไปปั่นแนว
เขาไม่ไล่แล้วนี่ วีวีเอ้เอ็มเจพี่อยู่ข้างหลัง พี่อยู่หลัง
เขามีล็อกเครื่อง
เฮ้ยมัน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 กดมันมันกดมันกดคิวไม่ได้โอเคได้แล้ว
เอไม้บานเล็กไปแล้ว
ล็อกเครื่องธานาเขามีหัวหมูไหมฮะ
หัวหมูไม่มีหัวหมูไม่มี
มีไหมเอ็มเจ
ล็อกเครื่อง
พี่อ้ำเล่นคอเด็ดหรือเปล่าคะ
ใช่ เอ็มเจต้องตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูตกใจ
แบบปัง
น่ากลัวยังไง
คือคือเขามา ไม่เคยดู มันแบบ ก้อนดำๆมันแบบ
จับ
มันน่า
ไปสองคน
ไม่เอ็มจีเอ็มจีไม่ได้เหยียดอะไร เล็บว่า
หนูช่วยหนูรอช่วยให้หนูรอช่วยให้
น่ากลัวพี่ ไม่ใช่น่ากลัวมันตกใจ
ว้าย
เจอเหรอคะ
เขา เขาแบบเขาแม่น
ไม่แม่นหรอก
ลงไหมฮะอยากลงไหมฮะ
บาร์บีคิวบอก
ลงมาลงมาลงมา
เชื่อพี่
ขอบคุณครับไปละไม่ไม่ต้องฮิวเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวตัวเองได้เดี๋ยวแตก
อุ๊ย Dead
เฮ้ย
แล้ว โอ้โฮ อะไรกันคะ Dead Hard แล้ว มัน คุณก็เห็นว่ามันขึ้น
ไม่มี อุ้ยโมลี่
ว่าหมดกำลัง
เขามีรูนไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่มีไม่ไม่มีโทเทมเครื่องค่ะ มาแน่ แย่แล้ว
ไปแล้วนะ ไป น่าจะไปคนพี่ไก่
บาร์บีคิว
เอ็มจะช่วยเอ็มจะช่วย
Barbecue Thanato and what?
หมูหรือเปล่าฮะหมู
พี่อ้ำมันจะพี่อ้ำจะโดนโมลิ พี่อ้ำ พี่อ้ำระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออพี่
เออทีนึง
มาตรงนี้กันหมดเลย อะไรกันครับ
เอาหนูต่อเลยวะใช่ไหม ใช่ไหม อ้าวไม้ตรงนี้ใครใช้ไปน่ะ
มาเล็กที่ใช้ไป
เอาเหรอ
ใช่
มันคือไม้ปลอมวีวี่ ไม้ปลอม ไม้ปลอม
ไม่ปองไม่ปองบ่อเลือดบ่อเลือด
บ่อเลือด บ่อเลือด ไม้ปลอม
วิ่งผ่านเลยพี่ไม่ต้องพับมันเป็นไม้ปอง
เราซ่อมใต้โรงเรียนกันไหมอะ?
ไป โรงเรียนครับโรงเรียนไปไปไปเอ็มเจแตะไปนิดนึง เขาจะทุบประตูนั้นน่ะ
ไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนูเสียวก้นมากหนูเสียวก้นที่สุดในโลกให้ตายเถอะช่วยหนูด้วย
น่าเศร้าจัง
สวัสดีค่ะพาเพื่อนมาให้
ไม่ดีเลยนะแบบนี้
หนูไปด้วยไปไหนไปด้วยช่วยสองบาทไปไหนไปด้วยช่วยสองบาทไปไหนไปด้วยช่วยสองบาท ไปไหนไปด้วยหนูไปด้วยพี่ปาพี่ปาพี่ปาหนูไปด้วยพี่ปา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 ปาไม่ได้
ได้สักเครื่องหนึ่ง <laughs> เศร้าอุ้ย พี่อัพ พี่อัพแล้วโผล่มาแบบนี้พี่พี่ตกใจ
เมื่อกี้โคตรวุ่นวายเลย
มาแน่เอามาแน่ อืมติดปังรัวๆพี่พี่ปาพี่ปาต้องช่วยแล้วฮะ
ฮะ
พี่ปาช่วยกันครับเอ็มเจพี่อ้ำปั่นอยู่ข้างใต้
พี่ฉีกมาอย่างไกลเลย เดี๋ยวพี่ไปให้ก็ได้ไป สวย สวย อย่างงี้สวยเลย พี่ไม่มี borrow นะวีวี่
อ่า
วีวี่มีแทงหลังใช่ไหม?
ชิบหายตรง
อ๋อพี่ปาครับพี่ปาคือใครอ๋อพี่ปาคือเมก
อะพี่อ้ำ พี่อ้ำเอาเลยพี่อ้ำ
มาลุมฮิวเนยลุมฮิวเนย
อ้าว วิวมา
ช่วย
Double Hell
เร็วมาก
ทุกคนหลีกครับ หลีก
โอ๊ย โอ๊ย โอ้โฮ
ทุกคนครับทุกคนเจอโบ ได้นะคะ Forget about this
เฮ้ย วีวี่เขาจะโมลิพี่
คนกัมบาเดนะพี่อัพ
วีวี่หนี
สู้ใช้พี่อ้ำอยู่แล้ว
พี่ปา
วิพี่อ้ำอยู่เร็วมาก
เขาตามพี่มาเองพี่ไม่เกี่ยว
อยู่เร็วมาก
พี่ไม่เกี่ยวนะ
พี่อ้ำอยู่เร็วมาก
พี่จะโดนโมลิแล้วทุกคน ลาก่อน
พี่เข้าตู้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 
ไว้เจอกันวันหลัง อะไรไม่มี
อ่ะ
ใช้ไปแล้ว
หมายถึงไม่ใช้ตู้ ตึกโบะ อ้าว ไปครับอุ้ย
ไม่นะ ผมจะลุกเองแล้วทุกคน
ไม่
อ้าว ยังนี่หว่า
อ้าว อ้าว อ๋อโมลีเขียงหรือเปล่า
เขาน่าจะแบบน่าจะสักสองสองไอเนี่ยหนูว่า
อ๋อเอาไว้จะใส่สักสองเฟสไว้เข้าตู้ไหมทัน
ไม่ทันแล้วล่ะ
มาตามามามาวีวี่มามาข้างๆวีวี่เลย ชิบหายไม่ต้องมาแล้ววีวี่
หนูไปช่วยให้
วิอยู่ไกลมาก ก็เอ๋
เขาเห็นหนูอ่ะ เขากลับมานะพี่ปา
จัดไป จัดไป
ติดบอลโล่ไหมเอ่ยพี่ปาไปเลยพี่ปาไป
สบาย สบาย
ทำไมบ้านเล็กมากจัง
อ้าว ทำไมอะ
อ๋อ
นั่นแหละเขาเขารู้ดี
ก็ทำให้เธอคลั่งไคล้
ทำจะทำยังไงก็ไม่รู้
ฉันผิดเอง
กอด โมลิ โมลิ โมลิโมลิ
อุ้ย พี่ฟ้าอยู่ไหน
พี่ยืนเอง
ฮัลโหล
พี่ลุกเอง พี่ลุกเอง
ฟ้าอยู่ไหน
ฮัลโหล
นี่มันสว่างมากเลยมองไม่เห็น
ยังไม่ได้แตะเครื่องสักเครื่องเลย
ใครเจ้าตี
เอ็มเจปั่นอยู่บ้านเล็ก
มาไม่บอกกล่าว
บ้านเล็กมันเขียว
เป็นเสียงเป็นอะไรไปอะ
เฮ้ยแต่ แต่เอ็มเอ็มเจไปไปไปตาหน้าป่ะฮะใช่ไหม
อ้าวใช่ใช่ใช่ เราเล่นเราเล่น เอ็ม เจ ไปตาหน้า เอ็ม เจ เรียนเช้า เอ็ม เจปั่นอยู่บ้านเล็ก
โอ้ยใครใครใครโอ้โนคุณวันดีฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พาเพื่อนเด้อ ไม่ตามพาเพื่อนไม่ได้หรอครับ
ไม่มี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 
อ่าหยำ
พี่ปั่นอยู่บ้านเล็กนะวีวีมา
เอ็ม เจ ไอ้ add-on add-on อันข้างล่างมันลดชาร์จอะ มันจะทำให้มัน heal เร็วขึ้นแต่มันลดไปแปดชาร์จอะ พี่ว่าเปลี่ยนดีกว่า
ครับ เอ็ม เจ ก็แอดออนหมดแล้ว
เอา เอามาแค่อันที่แบบเพิ่มแต้มก็พอ เพราะว่าอันนั้นมันทำให้ลดไปแปดชาร์จ
ยังไม่ได้ปั่นเครื่องเลยอะ
เอ็ม เจ ปั่นอยู่บ้านเหลี่ยมอะ จะเสร็จละ ถ้า killer ไม่มาก่อน
แยกปั่นดีกว่าไหมหนูว่า
เสร็จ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  เอ้ย อันนี้ได้
ว่า เป็นแบบแคบ
โอ้ยหนูลืมมา
เฮ้ย อ๋อเออเออใช่ใช่ตกใจหมด นึกว่า เอ็ม เจ โดน ความคัดความคับแค้น
พี่อ้ำเหรอ อ๋ออ๋อ ต้องบาร์บีคิวอะ ไอเจเข้าตู้ช้า จับได้ งั้นแน่เข้าตู้ช้า
วีวีพี่ดูจอวีวีอยู่นะ
อ๋อเหรอ
สะบัดอะไรวะน่ะ วีวีมีบ่อโลทา
เอ็ม เจ จะไปช่วยไหมฮะ
โอ้ยเชี่ย
เขาอยู่ใกล้เขาอยู่ใกล้กันหมดเลยแต่ว่า killer มันจะวืดหานะระวังนะ
เฮ้ยไม่นะไปแล้วเฮ้ยหนูตกใจหนูตกใจหนูตกใจบ้าไม่นะเมื่อกี้ก็ไม่ดูนี่นะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปไป
ไม่นะ ไม่นะนี่แน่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 อย่าทำหนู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 
พี่อ้ำแทงหลังไหมฮะเข้าตู้ไหมฮะ
ไม่มีครับ ไม่ใส่
พี่อ้ำไม่มีแทงหลัง
ครับ อุ้ยพี่ปาดูดิทำไมสว่างจ้ามากเลยอะ
บอกเลยนะฮะ
skill check ขึ้นแบบ
โอ้ยไม่นะ
ยังไงก็กดไม่โดนอะ อ้าวอยากได้อยู่ เจหลบอยู่
สวัสดีคนเข้ามาดูนะครับผม
อุ้ยเกือบมองไม่เห็น
ยากจัง
เจอกันเขามีบาร์บีคิว
นี่ไม่ใช่คนพีชใช่ไหมพี่ปา
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณพีทไม่ได้ใส่ skin นี้
หนูไม่อยากโดนโมลีอ่ะปล่อยให้หนูตายคาเสาได้ไหม
ไม่ได้ เขาวืดแล้วยังไงก็มา เอ้ยเขาอยู่แถวพี่อ้ำเขาเข้ามาในโรงเรียน เอ้ยเขาอยู่นอกโรงเรียน
จะไปช่วยอ๋ออ๋ออ๋อ
มีมีคนไปช่วยแล้วมีคนไปช่วยแล้วพี่อ้ำไปช่วยแล้วเอ็มเจหาเครื่องซ่อมก็ได้
โอเคครับ เมื่อกี้เอ็มเจไดีเครื่องอยู่เหรอเสียงชัดมากเลย
ไม่นะ
ฮิวไหม
ไม่นะ
วีวีเข้าตู้เข้าตู้
เข้ามาโมลีหนู เข้ามาโมลีหนูเข้ามาโมลีหนู
พี่อ้ำพี่อ้ำหรือเปล่าเขารู้ว่าพี่อ้ำวิ่งหมดแล้ว
นี่แน่
วีวีเข้าเบาเขาไม่รู้หรอกใช่พี่ เขาตามพี่อ้ำรัวๆเลย
เขาเขาเอาพี่อ้ำอ่ะ
พี่อ้ำไม่นะ
เอ็มเจปั่นเครื่อง
มันไม่มีหน้าต่างตรงนี้ ไม่มีโอ้โหลงไม้ไม่ทัน อย่าบอกนะว่าพี่อ้ำจะลุกเองยังยังก่อนยังก่อน
ไม่นะ
อ่ะพี่อ้ำเป็นสุดท้ายเดี๋ยวนะโมนี่เหรอเอ้ย
แสดงว่าแสดงว่าโมลิเขียวแน่เลย
เห็นมีตู้ เจอ
เขาเขาอาจจะลืมก็พี่ว่าว่าพี่อ้ำเฟสไหนอ่ะ
เออว่าว่าพี่อ้ำโดนแขวนไปแล้วอะไรเขาไปหาเอ็มเจเขาไปหาเอ็มเจ เอ็มเจ สวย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 เลยอย่างนั้นสวยเลย
ไม่นะแทงหลังหนูหมดแล้ว
เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยล้มดักล้มไม้ดักเฮ้ยเขาจะดักข้างหน้าปะเฮ้ย
ชัดเจน
หนูไปไหนเดีย
กระโดด
ใต้ ใต้นี้เขาปั่นเสร็จยังอ่ะ
ป้าไหนครับ
ปั่นตรงตรงพี่อ้ำเหรอน่าจะยังนะ
เอ้า
สวย
อะไรเนี่ย เฮ้ยยังไม่ปั่นนี่นะ
เขาอยู่กับ เอ็ม เจ ยาวๆอ่ะ เอ็ม เจ ระวัง เอ็ม เจ จูข้างล่างต่อเปล่า
เอ็มเจจะจุกเด็กอ๋อไม่ได้แล้ว
ล้มเออยังยังไม่โดนตีดีกว่า
ลง
<laughs> ล้มล้ม หรือว่าวิวีจะหาท่อดี
มันยังไม่เกิดเลยอะพี่
เอ็ม เจ ต้องล้มไม้ เอ้ย เอ็ม เจ เอ็ม เจ เฮ้ยสวยสวยสวยมากสวยมาก
ตรงนี้
เอ็มเจ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ล้มไม้ดักล้มล้มดักเลย เอ้ย เฮ้ยเขาอ้อมเขาอ้อมนั่นไง
ไหนอะตรงไหนอะ
ใต้โรงเรียน
ไอ้ด้วย
เขาอุ้มเขาอุ้มเขาอุ้ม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 สวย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 มาก
ตู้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 เฮ้ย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 อ๋อแวะหาท่อเอ้ยท่อยังไม่เจอ
เขาเจอแล้วเหรอหรือยังไม่เจอ
เสียดายเครื่องท่อไม่เจอเสียดายเครื่องหน้าโรงเรียนอ่ะ เครื่องเจอเสร็จแล้ว เมื่อกี้เอ็มเจกลัวเกิดข้ามไม้ไปแล้วเขาเฟดหรอก
เขาไม่หลอกอ่ะเหมือนเขาน่าจะอ้อมจริง
สุดยอดเลยวิ่งมาเร็วมาก เดินค่อยๆเดินมาค่อยๆเดิน เอ็มเจอยากใช้แท่งหลัง
เอ็ม เจ
เอ็มเจเขามาอยู่เขาอยู่แล้ว
เจอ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 
เรียบร้อย
<laughs> เอาเพิ่มโชคมาเอาเพิ่มโชคมา
ทีมเล่น
เอาเพิ่มโชคมาดึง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 
เออเพิ่มช่วงมาอ๋อ
อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
สวย เอ็ม เจ
<laughs>
ไม่ขวบเพิ่มโชคมากัน ผมงงหมดแล้วนี่คือเพิ่มโชคไม้กับทุกๆใส่ได้แล้ว ตีซ้ำ
ตีซ้ำด้วย
ลืมเอาเพิ่มโชคมา เขาหมั่นเขี้ยวเขาหมั่นเขี้ยว
โชค หมั่นไส้
ชื่อ ชื่อ killer อันตรายเกินไปอ่ะพี่ว่าเราอย่าอ่านดีกว่า
อ่ะชื่อภาษาไทยเหรอะฮะ
ใช่
โอ้แย่แล้วเอ็มเจตั้งภาษาอังกฤษ อยากรู้เลยนี่
อยากรู้เลยนี้ได้ อ่ะ
สี่แล้วในที่สุด
อ่า จีจีครับ
โทริเขียว
จีจีค่ะ
เอ็มเจเข้าไปอ่านสิพี่แคปไปให้แล้ว
ลงทุนมากพี่ฟ้าเอ็มเจยอมคาร
อยากกินไก่
ขอ
นะอะไรคืออยากกินไก่
ลาเขา